สวัสดีครับ
เขาว่ายังไงนะ
ดอกทองมันเป็นคำสุภาพ
มันไม่ใช่เหรอลูก มันไม่ใช่คำสุภาพหนูห้ามพูดกับใครนะ
เอ้านี่น้องจะบอกว่าทำไมมันถึงเป็นคำสุภาพ
อ่ะ
เขาชมแล้วว่าเป็นดอกทอง
อืม
อืมก็ไม่ได้ชมนะลูก
แล้วก็เขาจะมาว่า ดอกทอง
อืม
อุ้ย
แล้วหนูเข้าใจว่ามันเป็นอะไร
เป็นคำสุภาพ
<laughs> มันไม่สุภาพหนูไม่ต้องไปพูดกับใครนะลูก
ก็เขาชมเราว่าเอ้าดอกทองนั่นหรือก็แปลว่าเราเป็นดอกชั้นสูงเป็นสีทอง
ไม่ใช่
เจ้าสิเอา ที่พี่แค่สอนน้องว่าจังไหนเอาสิสอนมาจังไหน
เรื่องอลาม
นั่นเป็นคำที่เขาพูดประชดประชัน
เออเขาประชดประชันมันเป็นคำไม่สุภาพหนูไปได้ยินมาจากไหน
เอ้าก็เห็นหมูพาบอก
มันไม่ได้
แบบนั้นมันเหมือนเขาพูดประชดประชันกันมันเหมือนคำด่า
เขาด่าเรานั่นน่ะ
เขาด่าเรา
เขาด่าว่าเราว่าเป็นผู้หญิงไม่ด
มันไม่ใช่คำ มันไม่ใช่คำชม
ี
อุ้ยบ่แม่นเขาไม่ได้บอกถึงหนูเขาบอกถึงคนอื่น
ก็นั่นแหละคือเขาด่ากันไง
ก็นั่นแหละ ก็บอกหนูไว้ว่ามันไม่ใช่คำชมและมันไม่ใช่คำที่สุภาพ
ห้ามไปพูดกับใครเด็ดขาด
หนูห้ามไปพูดกับคนอื่นเขามันไม่น่ารักโอเคไหม
โอเคค่ะ ดอกทองเป็นคำไม่สุภาพ
อืม อ่า
แต่ดอกทองก็เป็นดอกทองเป็นดอกที่สวย
จำ
มันไม่เคยมีหรอกดอกทองอ่ะ
ไม่เคยมีเลยค่ะดอกทอง
ไม่มีมีแต่สีเหลือง
จริงด้วย เออมันเป็นคำไม่สุภาพ จำไว้
จำไว้จำไว้
แม่นบ่ครับ น้องธิดาลาวครับ
แม่นครับ ดอกทองเป็นคำไม่สุภาพ
ใคร ใคร
ใครใครใคร ต่างมาก็โอ้ผม เป็นไผคิดถึงพ่อแดงเลยค่ะยกมือขึ้น
โน้ตบุ๊กพ่อ
ให้ตัวคอย
เอาไปตั้งไว้นู่นดึงเก้าอี้มาตั้งตัวหนึ่ง
นิ้วอุ้มไว้เอานิ้วอุ้มไว้ตกคอยอยู่นะ
เออ ตกคอยแล้วเสียงดังปุ๊ก
วันเธอเพียงนึกถึงอยากจะนอนอะไรอาวรณ์ ดูซ่อนอ้าวเปอร์เซียมันเดือดร้อน
หนูรู้จักหรือเปล่าอ่าวเปอร์เซียคืออะไร
คืออะไรคะ เป็นอาหารชั้นเลิศบอก
ไม่ใช่ มันเป็นอ่าวเป็นเหมือนกับพวกโอ้ยก็จะว่าอ่าวไทยก็จะบ่ฮู้จักอีกได้อบัด
เออมันเป็นทะเลทะเล
มันเป็นทะเล
ทะเล
หนูเคยได้ยินคำว่าทะเลอ่าวไทยไหมล่ะ
เป็นทะเล อืม
ไม่เคย
อ้าว เบิดคำสิเว้าเด้อ
อ้าวเปอร์เซียมันเดือดร้อน
อ่าวเปอร์เซียก็หมายถึงว่า เหมือนกับว่าทะเลที่มันกว้างขวางแล้วมันอยู่ในเขตของตรงนั้นเขาเรียกว่าเขตของอ่าวเปอร์เซียมันจะมีเจ้าของ
มันมีชื่อมันเป็นชื่อของมัน
เออมันมีชื่อ
แล้วเดือดร้อนเดือดทำไมคะ
ก็เขาเกิดสงครามกันนะลูก
อ้าวไม่ประเทศไทยเราเคยมีสงครามอาเปอร์เซียอยู่ใช่ไหมคะ
ประเทศเราไม่มีนะ
ไม่มีประเทศเรามันไม่ใช่อ่าวเปอร์เซีย
ประเทศเรานี่ไทยนี่
ประเทศไทยนั่นแหละมันก็ไม่ใช่อ่าวเปอร์เซีย
ประเทศ
ไม่ใช่เคยมีสงครามกับอาเปอร์เซียไหม
ไม่เคย
ไม่มีค่ะ
อ้าวอ้าวเปอร์เซียมันเดือดร้อน
ก็คือว่าเนื้อเพลงนี้หมายถึงว่า แม่ฮันนี่กล่าวว่า แฟนแม่ฮันนี่นะในเนื้อเพลงนะไปทำงานที่ต่างประเทศแล้วประเทศที่แฟนของแม่ฮันนี่ทำงานน่ะกำลังเกิดสงครามกันเออ แล้วทีนี้เขาก็เลยคิดถึงแฟนเขาห่วงแฟนเขา
อ้าวเปิดเสียงดอกจำปา อันนี้มีฮัน ห่วงลายเด้
ร้องตั้ง ร้องตั้งแต่ต้นสิเกริ่นตั้งแต่ต้นสิ
จบหรือยัง ท่องจบหรือยัง
คน งาม
ท่องจบแล้วเหรอ
หนูเกริ่นตั้งแต่ต้น
สายฝนรินน้ำย้อย ตกน้ำย้อยดอกบัก
ม่วงม่วง
ดอกบักม่วง
ดอกม่วง
เฮ็ดปากจั่งซั้น
ดอกจำปา มันกำลังเสียวโอ้ย
ล้นล่วงล่วงลง
มันกำลังเสียวโรน คันนี้ยังมันกำลังละลวง
ล่วงไม่ใช่รอเรือนะรอดินเนาะล่วงเอ้ยล่วงนี่รอเรือไหม ดอกจำปามันกำลังสีล
ร่วงร่วง มันกำลังสิหล่นลวง
วง ล่วงไม่ต้องหันลิ้นหรอก
ลวงยังไงนะคะ
ล่วงให้ลงแม่ก็ไม่เข้าแม่ก็ไม่ได้ฟัง
มันกำลังจะละลวง เรียกไปต่อค่ะ
เออ ให้กลับถอดออก จำปามันกำลังสีลวง อะไรเนี่ย
ให้กับโดนพี่เจนะ
ไม่ใช่อันนี้ไม่มันจบ
อย่าให้สิกี้ลองทำดู
ดอกจำปา
อะไรนะห่วงหลายเด้
มันกำลังสี
ทำไม่ได้ ห่วงหลายเด้เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ทำเป็น
ทำไม่เป็น
ห่วงหลายเด้
มีแต่หนูเนี่ยจะทำได้คนเดียว
คนงาม ลองทำดูคนงา
คนงาม
ม ทำเป็น คนงาม
คนงามเอ่ย
ได้แล้ว
คนงา
คนงาม
ม งาม
เอ่ย งาม เอ
เอ่
ย
ย ห่วงหลายเด้
ห่วงหลายเด้
เอ๊
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ เอ๊เอ๊
เอ๊ะ
เอ๊
เอ๊ะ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 
เอ๊
เองแองเลยทีนี้
ทีล่าละเอา
ไอ้คิวเห็นมาแล้วเนี่ยใส่หูเต็มเบิด
อืม มาก็เลยเดี๋ยวมาเขาMV เพลงน้ำหนูบ้าน นอนเอเดดอาดลาดอยู่ พระเอกมิวสิกธิดาลาว
เพื่อนสนิท
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยอยู่ที่เซีย
รังสิตเชียร์รังสิต
เชียร์รังสิต
เชียร์รังสิต
เอาอันนี้แล้วมาซ่อมนี่พี่น้องนี่
นี่แหละ
เอากล่องมาซ่อม
เจ้าปัญหานี่ก็
พี่หนูมีเพลงไหนมาร้องให้ฟัง
เพลงอะไร
เพลงที่หนูจะได้สืบสานตำนานเพลง
ถ่ายหนังได้เรื่องเดียวก็ได้ซ่อมกล้องก็ได้
เขา ไม่มาใบหน้าไม่บาน
หนูชอบเพลงนี้ใช่ไหม
ชอบสงครามความรักเขาไม่มาใบหน้าไม่บานชอบเพลงเขาไม่มาใบหน้าไม่บาน เห็นอาการของเราใจคุณ โรคอะไร ไม่เท่าโรครักคุณโรคแพ้ไออุ่นไข้หวัดยังเป็น ร้อน เขาไม่มาไปหน้าไม่เคลียร์ ปีละเดือนสองแก้มไม่ผ่อง ทรมานเห็นบ้านทรมานเห็นบ้านกระจกไม่มองแม้เข้าในกองไม่อยากให้น้องนี้ไป มาอดใจเอาเด้อนี่อ่ะ มองกันจริงเลยอดใจเอาเด้อนี่ถ้าหนีไกลบ้านแต่สองก็ภูเขาก็เรื่องของน้องไปมันทุกขอให้สาวๆช่องคีทิ้งสาม ยังไม่ได้แกะเอาแค่นี้ไปก่อนนะคะ
ป๊าดขนาดบ่ได้แกะฟังตั้งแต่อยู่ในรถขี่มาฮอดเนี่ย
เออ แต่ย่อมแบบว่าเออที่หลังคือจำได้
ออกจากอัน บ้านปู่ดาวมานี่
มันเป็นยังไงมันจำจุ๊บเข้าไปเลยมันเมมเข้าไปในสมองเลยมันจุ๊บเข้าไปเลยใช่ไหมมันจะแบบเมมเข้าไปเลยใช่ไหมเนื้อเพลง
เอ้าผมเห็นข้าวเถาเนาะ
คนนี้ใช่ไหมแก
ถ้าเถา
ทั้งสอง
นี่
แล้วคุณหัวล้านหนูซ้อม
เอารักคนหัวล้านสิ
เมื่อวานนี้
เอาลองให้ฟังสิซ้อมรักคนหัวล้าน
ไม่กี่นาทีนะหนูซ้อม
ไม่นานไม่หลายรอบเอาลองร้องสิ
โอ้พ่อ โอ้พ่อคุณเอ๋ยน้องเคยฟังเขาเล่าขาน
ว่าคนหัวล้าน
ว่าคนหัวล้านนั้นมีดีหลายอย่าง ล้านหนึ่งล้านขอมอบให้พ่อโกนะคะล้านหนึ่งล้านเมีย ล้านในที่ตรงกลาง ล้านมีสตังค์ ต้องให้ล้านลงหัว ถ้าได้หอมหมอนยามนอนจะคอยพอใจ อยู่คืนแค่ไหน น้องจะคอยไล่คืน นอกจากให้นั้นน้องจะไม่รักไม่ยุ่ง จะคอยกางมุ้งให้พี่นั้นนอนทุกคืน ว่าจังใด ขอไปคุณแม่บอกคำ แม่สาวหมอลำคงบ่คงบ่คือ หมอลำคนนี้จะลำกล่อมพี่ทั้งคืนนี่หมอลำคนนี้ จะลำกล่อมพี่ทั้งคืนรักพ่อเป็นหนึ่ง ยิ่งกว่าสิ่งใด ได้
เฮ้ย
ความละอายใจห้ามสุภาพเจ้าหัวละลายที่สิ่งใดอยากชิดใกล้เป็นผู้ผู้หลายแสนแสนเป็นแขนคนผู้เป็นด้วยเราที่สวยผิวขาวเลือดลอยแล้วเอากระโดดลำบอกว่าไปดาวคู่บ้านอายุทั้งไหนเป็นคนเล่าคนไทยอยู่ไกลหรือไกล ว่าไงเมียเราบอ ว่าไงเมียเราบอลูกเราหล่อแฟนพวกมากมายตัวน้องนี่มันคนขี้อายตัวน้องนี่มันคนขี้อายโลกบายบายแฟนพี่ยังไง ฐานะมันก็จนเหลือเกินฐานะมันก็จนเหลือเกินป้าทองก็แฟนก็เงินคนจนละมีแต่คนเขาเมินเขาหมดไม่กล้าติดแต่เราเอากับน้องเงินเขาว่างานเอากับน้องเงินเขาว่างานบ่ให้แต่งกับไอ้เงินน้องเขาสุด ขอให้ได้คนดีเป็นแฟนขอให้ได้คนดีเป็นแฟนถึงจะมีเงินแสนแต่น้องก็จะใช่อะไรขอให้มีเงินแสนแต่บอกอะไรนะคะ
จำไม่ได้
ขอให้มีเงินแสนแต่บอก เขาไม่มีอายบอก
โอ้ตายตอนจบบาดนี่จนสิจบ
ขอให้มีเงินแสนแต่บอก อะไรนะ คุณ แต่บอปันก็มีอายเนาะขอให้มีเงินแสนแต่บอปันก็มีอายบอปันก็มีอาย พูดเลย
ไปยอมรับนางเลยนางอ่านหนังสือบ่ออกแต่ว่านางฟังได้สองสามรอบนางสามารถร้องได้
เอาอีกเอาอีก อะไรนะ ไม่รู้ว่าเพลง ว่าไงมีเมียแล้วบอ
ลองดูมันเด็ก
ว่าไงมีเมียแล้วบอลูกละหลอกแฟนคงมากมายตัวน้องนี่เหมือนคนหายตัวน้องนี่เหมือนคนหายน้องคงไปไพ่แฟนพี่ยับเยิน ฐานะมันก็จนเหลือเกิน ฐานะมันก็จนเหลือเกินค่าท้องค่าแฟนค่าเงินคนจนละมีแต่คนเขาเมินเขาบอกไม่กล้าแต่เราเอากับน้องน้องว่า เอากับน้องน้องว่าไงบอกให้ใจง่ายที่น้องสนขอให้ได้ แม่ขอให้ได้ มีเงินแสนแต่บอกปันก็มีอายบอกปันก็มีอาย หนูขอมอบเพลงนี้ให้ พี่พี่ทหารทุกคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่พี่ทหารทุกคนนะคะไม่ได้ร้องนานอาจจะร้องถือขี้หรือเพี้ยนอย่างไรก็อย่าตีอย่าว่ากันนะคะเพี้ยนแท้เพราะว่าหนูร้องแล้วเจอหนึ่ง
ลองสิ
เพิ่งท่องมาใช่ไหม
ฮะ
เพิ่งท่องตอนขึ้นรถมานี่ใช่ไหม
เพลงนี้เหรอคะ
เพิ่งฟัง
ใช่
เออ ร้องตั้งแต่ ใส่ชุดกุยแรกๆตอนที่มีสงคราม
เพลงอะไรนะ เพลงอะไร
โอเคนะคะแป๊บนึงนะคะ คิดก่อน มา เจ้าป่าเจ้าเขา ซอยเอ็นดู ผู้บ่าวของน้อง ยามใดก็ให้คุ้มครอง ปลอดภัยมาให้น้องกอด ที่รักผู้ สุดที่รัก ถ้าเห็นข้อความคิดฮอดให้รู้ฮักอายตลอดเมื่อใด ไฟมอดให้มากอดน้องแทนปืน ฉันนี่แหละ
โอ้
ห้องใดกันตอนนี้เนาะ
อ๋อก็เก่งแต่ว่า
เหมือนนี้
บ่ธรรมดาเลยเนาะ
ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารทุกคนนะคะ
อ่า
สู้เขาเด้อไอเด้อ
ที่เป็นกำลังใจให้อยู่เลยล่ะ
น้องธิดาลาวเป็นกำลังแรงใจให้ไอทหารนะครับให้คุณพ่อพ่อแม่พ่อคุณพ่อทหาร
ใช่ค่ะ
คุณพ่อคุณพี่ทหารเด้อ
พ่อพี่พี่ทหารคุณตาทหาร คุณลุงทหาร <laughs> มีครบทุกวัยจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ